สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตุรกีในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายเรเจป ไตยิป แอร์โดอันในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตุรกีสมัยที่ 3 เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2566 ความว่า พระท่านนายเรเจป ไตยิป แอร์โดอัน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตุรกีกรุงอังการา ในโอกาสสำคัญที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตุรกีเป็นสมัยที่ 3 ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและความสำเร็จในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐสืบไป ประเทศไทยและสาธารณรัฐตุรกีมีความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือมายาวนานบนพื้นฐานของความเข้าใจอันดีและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกัน ข้าพเจ้ามั่นใจอย่างยิ่งว่าด้วยการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งต่อเนื่องของท่านประเทศของเราทั้งสองจะสร้างความเจริญรุดหน้าในการกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดและส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าและการลงทุนรวมทั้งด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวเปรมิกาสุจริตกุลนายกสมาคมนักเรียนเก่าฝรั่งเศสในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานและขอพระราชทานพระราชวินิจฉัยเกี่ยวกับการจัดงานเนื่องในโอกาสครบ100 ปีที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาณสาธารณรัฐฝรั่งเศสและทรงดำรงตำแหน่งประถมสภานายกกิตติมศักดิ์สามัคยานุเคราะห์สมาคมซึ่งปัจจุบันใช้ชื่อว่าสมาคมนักเรียนไทยในฝรั่งเศสในพระบรมราชูปถัมภ์ เวลา 15:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ณพระบรมราชานุสาวรีย์บริเวณเชิงสะพานพระราม 8 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต และถือเป็นวันอนันทมหิดลซึ่งตรงกับวันที่ 9 มิถุนายนของทุกปี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2468 ณ เมืองไฮเดลเบิร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทรงเป็นพระโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระเชษฐภคินีและพระอนุชาคือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระนามอนันทมหิดลมีความหมายว่าเป็นที่ยินดีของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จขึ้นครองสิทธิราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2477 และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 สิริพระชนมายุ 21 พรรษาอยู่ในสิริราชสมบัตินาน 12 ปี ต่อจากนั้นเวลา 15:23 น.เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระผู้พระราชทานกำเนิดแพทย์จุฬาณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ด้านหน้าอาคารอปร.คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวัน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนประธานมูลนิธิคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ นายกสมาคมศิษย์เก่าแพทย์จุฬาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และนายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปี 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบมูลนิธิอนันทมหิดลและพระราชทานเงินดังกล่าวแก่คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปี 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดจำหน่ายเข็มที่ระลึกวันอนันทมหิดลประจำปี 2565 สมทบมูลนิธิอนันทมหิดล โอกาสนี้ได้พระราชทานเข็มที่ระลึกวันอนันทมหิดลประจำปี 2566 แก่ผู้มีอุปการะคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกองทุนอนันทมหิดลขึ้นในปี 2498 เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ มีพระราชดำริที่จะพระราชทานทุนให้นักศึกษาผู้มีความสามารถยอดเยี่ยมไปศึกษาต่อให้ถึงระดับความรู้ชั้นสูงสุดอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วเพื่อนำความรู้มาพัฒนาประเทศชาติและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หลังจากนั้นได้จัดตั้งขึ้นเป็นมูลนิธิอนันทมหิดลเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2502
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลบางนางบวชอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีไปประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาตภัยและการให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเกิดสถานการณ์วาตภัยตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 24 พฤษภาคม 2566 ในพื้นที่ 8 อำเภอ 25 ตำบล 50 หมู่บ้านมีราษฎรเดือดร้อน 326 ครัวเรือน 1,005 คน บ้านเรือนเสียหาย 324 ครัวเรือน ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 321 ชุดไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ต่อไปและมอบแก่ราษฎรอำเภอเดิมบางนางบวชเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบวาตภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ พร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลนางบวชอำเภอเดิมบางนางบวชจำนวน3ครอบครัว ทั้งนี้ทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎรพร้อมจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ในเบื้องต้น
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าถวายเหรียญที่ระลึกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ วันนี้เวลา 12:57 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามประทานพระวโรกาสให้นายกฤษดาจีนาวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังนำคณะผู้บริหารและข้าราชการกรมธนารักษ์เฝ้าถวายเหรียญที่ระลึกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2566 ซึ่งรัฐบาลโดยคณะกรรมการอำนวยการจัดงานจัดสร้างขึ้นมีรูปแบบเป็นทรงเสมาสูง 3.6 เซนติเมตรด้านหน้าเป็นพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประกอบพระนามสมเด็จพระสังฆราชอัมพระมหาเถระ ด้านหลังเป็นรูปอักษรพระนามออป.ภายใต้เศวตฉัตร3ชั้นมีอักษรขอมซึ่งโปรดประทานเป็นมงคลภาษิตประจำเหรียญว่า นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาแปลความว่าขอนอบน้อมแด่ท่านผู้หลุดพ้นแล้วขอนอบน้อมแด่วิมุตติธรรมของท่านผู้หลุดพ้นแล้ว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ